New Series World Face Wrapping ต่อยตบหน้าเรียวหนึ่งในห้าสุดยอดอาชีพความงามบนใบหน้าที่แปลกที่สุดของโลกค่ะ วันนี้นะคะตาต้ามีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มาใช้บริการต่อยตบหน้าเรียวนะคะ กับตาต้าและคุณมาวินนะคะ ที่บ้านเลขที่ ห้าพัน ถนนเกรี่บูรวาร์ดซานฟรานซิสโกค่ะ ด้วยการนะคะ พาคุณไปเที่ยวซานฟรานค่ะ และที่ซานฟรานมีที่ไหนให้เที่ยวบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ที่แรกเลยนะคะ ก็ต้องเป็นสะพานโกลเด้นเกตค่ะ เพราะเขาถือเป็นสัญลักษณ์ของซานฟรานเลยนะคะ ถ้าใครมาซานฟรานก็ต้องมาเที่ยวสะพานโกลเด้นเกตค่ะ เขามีอายุมากว่า เจ็ดสิบห้า ปีแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็มาเที่ยวกันต่อที่พิพิธภัณฑ์ Exploratorium ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดของซานฟรานซิสโกเลยนะคะ เป็นสถานที่แสดงศิลปะวิชาการนะคะ เหมาะกับผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์เลยค่ะ และก็ผู้ที่แต่งงานนะคะ ก็จะมักจะมาถ่ายรูปกันที่นี่ด้วยค่ะ และไปต่อกันที่ Fisherman Wharf นะคะ เป็นเหมือนสะพานปลาค่ะ ท่าเรือนะคะ ที่สามารถมองเห็นอ่าวซานฟรานซิสโกค่ะ แล้วก็สะพานโกลเด้นเกตด้วยนะคะ ร้านอาหารแถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยสดๆค่ะ ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ และใกล้ๆกันนั้นก็จะมี Pier เทอร์ตี้ไนน์ นะคะ แล้วก็ Guildry Square ค่ะ Guildenley Square นะคะก็จะเป็นร้านช็อกโกแลตนะคะ ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงทั่วโลกเลยนะคะ คอช็อกโกแลตต้องไม่ควรพลาดเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเกาะอัลคาทราซค่ะ ซึ่งเคยเป็นฉากหนึ่งในหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะคะ เรื่อง The Rock ค่ะ เป็นเกาะที่ได้ชื่อว่าเป็นคุกที่ไม่มีใครสามารถออกมาได้ค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปขึ้นรถรางกันค่ะ หรือที่เขาเรียกว่า cable car นะคะ เพื่อชมรอบเมืองซานฟรานค่ะ โดยเขาใช้เส้นทางดั้งเดิมนะคะ ที่มีอายุมากว่าร้อยปีค่ะ โดยเขาจะมีบริการให้ทุกวันเลยนะคะ เจ็ดวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ รถรางนี้นะคะก็จะพาทุกๆคนนะคะ ผ่านไชน่าทาวน์นะคะ ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจของคนจีนนะคะ ที่อาศัยอยู่ในซานฟรานซิสโกค่ะ มีร้านค้ามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายปลาขายผักร้านสมุนไพรนะคะ แล้วก็มีวัดจีนแล้วก็มีร้านอาหารอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าใครนะคะอยากกินอาหารอิตาลีนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ North Beach นะคะ เขาเรียกกันว่า Italian Town ค่ะ เพราะว่าจะมีร้านอาหารอิตาลีมากมายนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ หรือถ้าใครนะคะชอบบ้านสไตล์วิกตอเรียนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ Alamo Square นะคะ ที่มีบ้านทรงนี้ให้ดูถึง พันเก้าร้อย หลังเลยค่ะ และนะคะสำหรับนักช็อปตัวยงนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมาที่นี่ Union Square ค่ะ เพราะเป็นแหล่งนะคะที่รวมสินค้าแบรนด์เนมอยู่ที่นี่เลยค่ะ เหมือนที่ตาต้าซื้อกระเป๋า Chanel นะคะ ก็มาที่นี่เช่นกันค่ะ นะคะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาตินะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ Golden Gate Park ค่ะ เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในซานฟรานเลยนะคะ เขาถือว่าเป็นปอดของชาวซานฟรานเลยค่ะ เขามีเนื้อที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีทั้งพิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ และสิ่งมีชีวิตนะคะ มีทั้งศูนย์สัตว์น้ำนะคะ มีตู้ปลาจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีสวนพฤกษศาสตร์นะคะ มีต้นไม้แปลกๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ แล้วก็มีการจัดสวนสไตล์ต่างๆในนี้เลยค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ Japanese Tea Garden ค่ะ ก็จะเป็นสวนสวยท่ามกลางธรรมชาตินะคะ มีทั้งสวนสมุนไพรทะเลสาบนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักการดื่มชานะคะ ก็จะได้นั่งจิบชาชมน้ำตกแล้วก็สายน้ำไปด้วยกันเลยค่ะ และที่สุดท้ายจะมาแนะนำนะคะ ก็คือถนนลอมบาร์ดสตรีทค่ะ เป็นถนนที่คดเคี้ยวที่สุดในโลกค่ะ มีความชันถึง สี่สิบ องศานะคะ ซิกแซก แปด โค้งหักศอกนะคะ ให้รถวิ่งเฉพาะ one way ขาลงเท่านั้นค่ะ และระหว่างทางโค้งนะคะ ก็จะมีตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงามค่ะ และมีบันไดคนเดินสองข้างทางค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่มาใช้บริการต่อยตบหน้าเรียวกับตาต้าและคุณมาวินที่ซานฟรานซิสโกนะคะ เราสองคนก็จะเป็นไกด์พาคุณเที่ยวค่ะ แล้วเจอกันนะคะ